Happy Anniversary สิบเก้า ปีของ HiSoParty นะคะ ก็บอกเลยว่าแคทเนี่ยรัก HiSoParty มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่หญิง ขอบพระคุณ HiSoParty นะคะ ที่ผลิตผลงานดี ๆ อย่างนี้มาให้คู่กับชาวไทยอยู่ตลอด รักนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับนิตยสารไฮโซปาร์ตี้ด้วยนะคะ เราก็เห็นกันมาตั้งแต่ day one จนวันนี้เนี่ยก็เข้าปีที่ สิบเก้า แล้ว ก็ขอให้ผลิต คอนเทนต์แล้วก็เนื้อหาดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้หนังสือทั้งเว็บไซต์ทุกอย่างในธุรกิจตรงนี้เนี่ยเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับในครบรอบ สิบเก้า ปีของ HiSoParty นะครับ ขอให้ HiSoParty เนี่ยเป็นสื่อที่ดีมีคุณภาพและอยู่ไปนานๆนะฮะ
ค่ะมินก็ขอยินดีกับไฮโซปาร์ตี้ด้วยนะคะ ปีนี้ก็ครบรอบ สิบเก้า ปีแล้วนะคะ ขอให้อยู่คู่คนไทยนานๆแบบนี้เรื่อยๆไปค่ะ
Congratulations นะจ๊ะ nineteen years, and may you have another happy and prosperous nineteen years to come. Congratulations.
ค่ะก็ขออวยพรให้ไฮโซปาร์ตี้นะคะที่ครบรอบ สิบเก้า ปีแล้วเนี่ยยืนยาวยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาคอยติดตามนะคะเพราะว่าเอ่อเป็น นิตยสารที่วาไรตี้มากมีทุกเรื่องแล้วก็มีเรื่องทั้งสวยๆงามๆ ทั้งเกี่ยวกับสังคมทุกอย่างแล้วก็เอ่อในเว็บไซต์ด้วยนะคะก็ขอให้มีคนติดตามแบบนี้ขายนิตยสารดีๆแบบนี้มียอดวิวทุกคลิปเยอะๆแบบนี้ไปตลอดนานๆไปตลอดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ ก็ขอบคุณไฮโซปาร์ตี้นะคะที่อยู่สู้สังคมไทยมา สิบเก้า ปีนะคะ ในวาระนี้ก็ขอให้ไฮโซปาร์ตี้เจริญรุ่งเรืองเรื่อยๆไปนะคะ แล้วก็ผลิตสื่อดีๆมาให้พวกเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับนิตยสาร HiSoParty Magazine นะคะในโอกาสครบรอบ สิบเก้า ปี ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับมาช้านาน แล้วก็ถือว่าเป็น magazine ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่เป็นสีสันของสังคมอย่างนี้ตลอดไปนะคะ Cheers ค่ะ
สวัสดีครับจิ๊บวสุนะครับ สิบเก้า ปีครับ Happy Birthday แล้วก็ Happy Anniversary เลยนะครับ กับ HiSoParty นะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นกำลังเรียกว่าอยู่ในช่วงที่โอ้โหเบิกบานแจ่มใสเต็มไปด้วยพละกำลังอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ถือเป็นโอกาสที่มงคลมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะผ่านพ้นช่วงโควิดที่แย่ที่สุดไปแล้ว ตอนนี้มีแต่ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น สดใสขึ้น แจ่มใสขึ้นนะครับสำหรับครอบครัว ไฮโซปาร์ตี้ทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอให้ไฮโซปาร์ตี้นั้นเติบโตขึ้นไปนะครับเอ่อเป็น สิ่งซึ่งทำให้ใครที่ได้สัมผัส ใครที่ได้ใกล้ชิด ใครที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้น แล้วเราจะก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบ และต่อไปถึงปีที่ สามสิบ สี่สิบ ไปด้วยกันเรื่อยๆเลยครับ สุขสันต์วันเกิดครับไฮโซปาร์ตี้